สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ครับเมื่อวานนี้นะหลังจากที่มีการกล่าวสุนทรพจน์นะครับของคุณเจอโรมโพเวลนั้นซึ่ง ได้กล่าวที่การประชุมที่ ECB เนี่ยจัดขึ้นมานะครับก็ได้แสดงทัศนะในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไว้ดังนี้นะครับก็ คงบอกแล้วนะครับว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 2 ครั้งในปีนี้นะครับโดยมีความเป็นไปได้นะอาจจะเป็นการประชุมที่2ครั้งติดกันเลยที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ตลาดแล้วก็นักลงทุนเนี่ยคาดว่าอาจจะปรับขึ้นครั้งละ 0.25% นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องขึ้นเยอะมากเท่ากับเมื่อก่อนแล้วเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยมันก็เริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ 4.1% นะถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลข CPI นะครับแล้วก็เป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ 2% ทั้งนี้นะครับตัวประธานเฟดเองเนี่ยก็ได้บอกว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยคงยังมีอยู่นะครับแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยคาดว่าจะยังคงไม่ลดไปถึง 2% ในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้มาตรการนี้ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับดอกเบี้ยที่สูงนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังคงเติบโตได้ดีกว่าที่คาดนะครับก็ตลาดแรงงานเนี่ยยังคงสามารถฟื้นตัวได้นะครับแล้วก็การส่งออกการผลิตก็ยังถือว่าอยู่ในขอบเขตที่เฟดรับได้นั่นเองนะครับก็เป็นสัญญาณส่งผลให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เมื่อวานนี้ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะฮะจากการที่นักลงทุนเก็งว่าเฟดน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับแล้วก็ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงนั่นเองครับทีนี้นะครับข่าวในตารางวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ บ่ายโมงครึ่ง นะวันนี้จะมีการกล่าวสุนทรพจน์อีกครั้งหนึ่งของคุณเจอโรมโพเวลนะครับช่วง เวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับก็ให้ระวัง Impact ที่มีต่อตลาดด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า บอกว่าโอ้โอเคนะครับอาจจะไม่ได้ขึ้นแล้วนะไอ้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยนะครับหมายถึงว่าครั้งต่อๆไปนะขึ้น2ครั้งแล้วก็มีการส่งสัญญาณว่าจะเริ่มชะลอเมื่อไหร่นะครับตรงนี้อาจจะทำให้ US ดอลลาร์อ่อนค่าได้เพราะว่าตลาดเนี่ยก็ได้รับรู้ข่าวสารนะครับแล้วก็ได้เล่นไปแล้วนะว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยถึง2ครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็ข่าวต่อมานะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข CPI ของเยอรมนี ช่วงเวลา 1 ทุ่มนะครับคาดการณ์ว่าตัว CPI จะออกมาในทิศทางที่แย่ลงคือตัวเลขยังสูงอยู่นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือจะเป็นช่วง 1 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ช่วง 3 ทุ่มจะเป็นการ ประกาศข้อมูลข่าวสารของทางสหรัฐนะก็จะมีตัวเลข GDP นะครับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญเลยเพราะว่า GDP เนี่ยคาดการณ์ นะครับคาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงถ้าออกมาเป็นแบบนี้นะครับส่งผลให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวร่วงลงได้ในค่ำคืนนี้นะครับแล้วพอมันปรับตัวขึ้นเนี่ย EU GU ทองคำหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้นะหลังจากที่ลงติดต่อกันมาเป็นเวลานานนะครับรวมถึง ตัวเลขภาคตลาดแรงงานด้วยนะครับ อย่าง Initial Jobless Claim เนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงคือมีคนตกงานมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับยอดขายบ้านนี่ออกมาดีขึ้นนะฮะคาดการณ์แล้วก็ติดตามกันนะครับ ช่วงทุ่มครึ่งตรงนี้อาจจะทำให้ US ดอลลาร์ ปรับตัวย่อลงนะครับในระยะสั้นๆ แล้วก็ตลาดอื่นๆอาจจะเด้งได้นะครับก็ติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เว้นแต่ว่าช่วง3 ทุ่มนะครับถ้าเกิดว่าออกมาผิดจากคาดการณ์คือตัวเลขออกมาแย่ลงเนี่ยจะยิ่งกดดันดอลลาร์สหรัฐได้ดีขึ้นนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับ เราข้ามฟากไปทางญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ ทางญี่ปุ่นนี่ก็ มีออกมานะครับว่ารัฐบาลญี่ปุ่นตอนนี้กำลังจับตามองการอ่อนค่าลงของสกุลเงินเยนอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยจะเห็นว่า USD JPY เนี่ยขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ ก็ยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็มันมาจากนโยบายการเงินของญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ ที่ยังคงตัดสินใจใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนะครับ ก็คือคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ติดลบ 0.10% ถึงแม้ว่าเพื่อนบ้านชาวบ้านชาวช่องเขาจะขึ้นไปขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าญี่ปุ่นคงมองว่าการที่สกุลเงินเยนอ่อนเนี่ยมันเป็นผลดีกับ ระบบเศรษฐกิจของเขานะครับ ก็ให้เราติดตามกันนะครับ แต่ถ้ามันอ่อนมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลแย่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ออกมาบอกไว้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้กำลังติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าแทรกแซงตลาดได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าแทรกแซงจริงๆเนี่ยเหตุการณ์จะเป็นเหมือนกับช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ที่มีการแทรกแซงแล้วก็ทำให้สกุลเงินเยนเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆนะครับ แต่ก็ อันนี้มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนนะครับ แล้วก็เวลาเขาจะแทรกแซงเนี่ยมักจะมาเป็น breaking news ก็ให้นักลงทุนระมัดระวังอาจจะย่อขนาดหลอตหน่อยนะครับ ลดขนาดหลอตหน่อย เพื่อที่ว่าจะได้ลดความเสี่ยงเกิดว่า เราเข้าเทรดในหน้าฝั่งที่ยังไม่ได้มีการ แทรกแซงจริงนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียหายได้นั่นเองสำหรับสกุลเงิน JPY นะครับ ทีนี้นะครับนะอันนี้เป็นJPY นะครับในทางเทคนิคนะครับตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ผมให้แนวต้านสำคัญไว้ที่ 145.068 นะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านแล้วก็เป็น demand เป็น supply ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ส่วนราคาทองคำนะครับ ก็ยังคงปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ โครงสร้างฝั่งขาลงเนี่ยก็ยังไม่เสียนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวเลขสหรัฐออกมาแย่จริงๆเนี่ยทองคำถ้าเกิดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นได้เป็นค่อนข้าง confirm ในฝั่งขาขึ้นเนี่ยนะครับควรจะต้องยืนเหนือราคาประมาณ 1,920 นะครับถึงจะเล่นหน้า buy และอุ่นใจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังคงวิ่งทำ low ร่วงแบบนี้นะครับ high ร่วงแบบนี้เนี่ย ฝั่งขาลงน่าจะมีภาษีมากกว่าในการเข้าเทรดนั่นเองนะครับก็ให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะแนวรับสำคัญอยู่ที่ 1,903 นะครับแล้วก็ 1,895 นะครับอาจจะมีการขยับตัว ย่อลงมาทดสอบได้นั่นเองครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารเนี่ยเอาจะมุ่งเน้นไปทางฝั่งสหรัฐนะครับ แล้วก็จะมาตั้งแต่บ่ายเลยนะครับ เป็นคำพูดของคุณโพเวลเนาะแล้วก็ช่วงทุ่มครึ่งและ3 ทุ่มนะยังไงก็ระมัดระวังความผันผวนแล้วก็ Money Management กันให้ดีๆด้วยนะครับ วันนี้ผมขอฝากเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอบคุณครับ